สวัสดีครับคุณผู้ชมต้องขออภัยนะครับวันนี้สวัสดีมือเดียว เพราะไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็ ดีไปทำธุระที่ ธนาคารมา ก็ผ่านมา ก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศวิวสวยๆพ่อแม่พี่น้องชมนะครับ ครับ บรรยากาศน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาครับคุณผู้ชม นี่ครับ วิว นะครับธรรมชาติสวยงามมากครับ นะครับ เห็นแล้วอยากลงเล่นนะครับอยากเล่นน้ำนะ ใครเห็นแล้วนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับสีเขียวๆนี่ คุณผู้ชมพอจะรู้ไหมครับเขาเรียกว่าอะไร เขาคือ นะครับ ผักขี้เตา ก็มีบางพื้นที่นะครับ ที่เอาผัก ขี้เตาสีเขียวนี่ ไปคั้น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 จนสะอาดนะครับแล้วก็เอามาทำกิน นะครับเนาะ เป็นเฉพาะบางพื้นที่ที่นิยมกินนะครับเนาะ ก็สามารถกินได้นะครับแต่ต้องไปทำให้ถูกต้องถูกหลักนะครับนะ ไงครับชมวิวบรรยากาศสวยๆของธรรมชาติสายน้ำ ร่มรื่นนะครับ นี่ครับ วิวบรรยากาศ แปลงเกษตรครับ นะครับของลุงป้า น้าอาของผมที่เขา ปลูกไว้ตรงนี้นะ ก็รู้จักกันอยู่ครับ ก็ ครับ กำลัง สวยงามเลยครับผู้ชมเขาเรียกอะไรเอ่ย ผักกาดจ้อนนะครับ อันนี้ครับถ้าจะปล่อยแล้วครับเนาะถ้าจะเอาพันธุ์แล้วครับนะ มีผักกาดจ้อนผักกาดดำนะครับนะ ครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับตะไคร้กระดิ่งผมด้วยนะครับไว้ผมผ่านไปเจอวิวบรรยากาศสวยๆผมจะถ่าย ให้คุณผู้ชมดู สงายตกตีลังกาลงน้ำโชว์คุณผู้ชมสักรอบเป็นไงเฮ้ยน้ำตื้นครับ มอกหัวเข่านะครับนะ โดดลงไปก็สายเต็ม เลยนะ สายเต็มหินเลย <laughs> ครับ ก็ คลิปนี้นะครับ โอ้บรรยากาศผมสดชื่นมากเลยนะครับนะบรรยากาศ ที่บ้านผมนะครับพื้นบ้านผม สดชื่นนะครับมีวิวสายน้ำ นะครับนะ โอ้เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ ก็ ไม่ได้มาหาปลานานแล้วเนาะ ก็ทำแต่คลิปอย่างเดียววันๆก็นั่งจ้องอยู่แต่หน้า ครับ จอโทรศัพท์ ครับไป ชมบรรยากาศเสร็จแล้วเราก็กลับกันนะครับเนาะชม ครับ ก่อนจะกลับ ก็มานั่งใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ชื่อของเขาคือต้นขี้เหล็กนะครับ ต้นขี้เหล็ก มีวิตามินอ e นะครับนะ มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากนะครับ ซึ่ง มีคุณประโยชน์ทางด้านเสริมสร้างกระดูกนะครับ เป็นมีธาตุเหล็กนะครับเนาะ ก็น่ารับประทานนะครับเป็นพืช พื้นบ้านที่มีคุณประโยชน์ แล้วก็ มี สรรพคุณบำรุงร่างกายไปในตัวนะครับนะ ประโยชน์ของขี้เหล็กนะครับ ก็คือ นะครับ ในต้นขี้เหล็กนี้ มีวิตามินอ e นะครับเป็นสารสังกะสีนะครับเกี่ยวกับพวกแร่ธาตุ เสริมสร้างกระดูก นะครับ เสริมแคลเซียมนะครับนะให้กระดูกแข็งแรง ก็เป็นผักที่น่ากินนะครับเนาะ ชื่ออาจจะฟังดูไม่น่ากินเท่าไหร่นะครับนะ แต่คุณประโยชน์เยอะนะครับ ก็รับประทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับนะ ไม่มีโทษนะครับ มีโทษอยู่ตรงที่ว่าเรากินเยอะเกินนะ <laughs> คุณผู้ชมมา ก็ท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับทิดโยคนซื่อเซอร์นะครับได้ผมถ่ายคลิป มีภาพรีวิวสวยๆหรืออะไรที่น่าสนใจจะถ่ายมาให้ดูนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศ ธรรมชาติไปก่อนนะครับนะชม วิวโอ้สวยงามมากครับ น่าร่มรื่นนะครับนะ น่าทำการเพาะปลูกและการเกษตรมากนะครับนะ เพราะว่าเรา มีพื้นที่อยู่ติด ร่องน้ำนะครับนะ ก็ สำหรับ ท้ายคลิปนี้ก็คงมีไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกท่านทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำให้รวยนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย